เกยังมุนิวะระวัจนังสาธวเม ธัมมัสสวนกาโล อายัมปะ
สัมมาสัมพุท ธัง พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ปัจจัยคอหมู นี่ไง
มิ
ได้แค่นี้แหละ
อาจารย์
ร้อนนะ
เวนาสัง
เฮ้ยเราถุงมือก็ไม่ใส่นะเนี่ยล้างมือแล้วนะ จ้า ไม่มีถุงมือ
ทะเรสา
แม่ครัวแม่ครัว
เนี่ยฆ่าเชื้อแล้วผมตกฆ่าเชื้อแล้ว
โอ้ย
อุทกังวรัง
พุทธกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมเครื่องสังฆทาน
พร้อมเครื่องสังฆทาน
ตลอดทั้งสิ่งของ
ตลอดทั้งสิ่งของ
อันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้เป็น